เอาละครับ เราจะพาทุกคนไป test สมองกันอีกรอบนะ ใน map นี้ แต่มันก็ไม่ได้มีแค่ test สมองอย่างเดียวนะ ยังมีให้เราต้องผ่านด่านไปอีกเรื่อยๆ และเป้าหมายของผมนะครับก็คือไปให้ถึงด่านที่ ร้อย ซึ่งผมจะ test สมองผ่านไปถึงด่านที่ ร้อยไหมนั้น ไปดูกันครับ และตอนนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the IQ Test อ่ะอะไรเนี่ย คุณมีความสามารถในการกระโดดฟรี สี่สิบ stage เอามาถึงให้เราไปเลยเหรอเอาไปดิ ไปฮึบฮึบฮึบ อ๋อมีผู้เล่นที่เร็วที่สุดด้วยอ๋อโอ้คำถามมาแล้วครับ What is the fastest land animal อ๋อ สัตว์บกอะไรวิ่งเร็วที่สุดนะ อะไรอ่ะ ข้อแรกนี่คืออะไรเสือชีต้าเหรอ ชีต้า แล้วก็ม้า ไอ้ข้างล่างนี่อะไรเนี่ย ตัว C เนี่ย เอ่มไอ้ตัว D เนี่ยเสือ แต่ C นี่ผมไม่มั่นใจอ่ะ มันคือตัวอะไรวะ ตัวที่วิ่งไวที่สุดเหรอ เสือชีต้าดิ ใช่ไหม เออ นี่ ไปต่อครับ ลุยต่อ ฮึบ ฮึบ นี่ไม่จับเวลาปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไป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  ยาวๆครับยาวๆ ก่อนหน้านี้เราทดสอบ ไอ คิว พวก ไอ คิว ทั่วไปแล้วก็ ไอ คิว สายตานะ มีทั้งค่าสายตาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะมีประสบการณ์ ช่ำชอง ในการผ่านด่านนี้ ฮึบ ต้องรอครับต้องรอ แน่ เออ อันนี้ให้เอ๊ะ เอ้า อ๋อห้ามเหยียบสีแดง นิดหน่อย นิดหน่อย อุ้ย ไป โดดเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้ามรอบอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน Which is the Australia หรอ อัน A ป่ะ A หรือ A หรือ D A หรือ D อ่ะ ออสเตรเลียหรอ เอ๊ะ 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 A แล้วกัน ถูกไหมอ่ะ โอ้โห ไม่ถูก D เหรอเนี่ย <laughs> ขอโทษด้วยครับ จำจำธงไม่ค่อยไม่ช่ำ <laughs> อ่ะไปต่อไปต่อ นิดหน่อยนะนิดหน่อย เออ ลุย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 ปีนปีนปีนทำเวลาครับทำเวลาฮึบฮึบ ฮึบ เออ เข้าอุโมงค์เหรอ ไปไปไป โหอะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้โหมึนมึนมึนแหมใจเย็นใจเย็นนะ ไหนดูซิทาง โอ้โห โอ้โห เราจะได้ไปถึงไหนครับเนี่ย โอ้ยไกลเลยอ่ะ อ่ะไปก่อนไปก่อนอ่ะ ฮึบ ลอยขึ้นอ่าสี่สิบบวกสามสิบห้าเจ็ดสิบห้าครับทุกทีโอ้นี่เร็วอยู่แล้วคิดเลขเนี่ยเราเร็ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปดสิบหารหารยี่สิบสองยี่สิบสองเหลือสิบสองข้อสองครับโอ้โหเกือบไปแล้ว โอ้เอาล่วงเอา เอาคุณพี่เอา เฮ้ยเอาโอ้โห ตัวหลอกเข้าเต็มเต็มโดดอ่าเราต้องฮึบเออ ไม่ได้กินไม่ได้กินได้กินแค่รอบเดียวแค่นั้นแหละ สองรอบก็ได้ครับ โอ้โห อ้าวหมุนหมุนหมุนอ้อมหมุนอ้อม ปีนทีนี้ปีน ลุย ดึบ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  เออ โอ้อันนี้ไปไงเนี่ย ห้ามโดนสีแดงนะห้ามโดนสีแดง แซงครับแซงแซงผู้หญิงคนเมื่อกี้เรียบร้อย ดึง โดด เออ สูงสูง แดงนี่โดดได้ปะเนี่ยอ๋อได้ได้ได้ ไปต่อไปต่อ แดงอีกแล้วสไลด์เออ โอ้โอหมุนหมุนหมุน <laughs> ไปครับผมอยากมี ไอ คิว ที่สูงขึ้น ลุย ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยมีบอกป่ะยี่สิบสี่ เอาสักห้าสิบแล้วกันเอ๊ะ โอ้โหอะไรเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยเหรอไม่ใช่ คืออะไรอะครับเราต้องไปยังไงอะสีแดงเราไปได้ไหมอ๋ออ๋อ สีแดงเราไปได้นี่ <laughs> โอ้โหโดนหลอกเข้า นึกว่าหยิบไม่ได้เอ่อตัวไหนที่แตกต่างจากเพื่อนใช่ไหม อืมยิ้มแตกต่างจากเพื่อนเหรอโอ้ my god เอ่อ ฟันเหรอฟันฟันไม่ใช่ตาไม่ใช่คิ้วไม่ใช่นะข้อนี้เราใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่า ผมหาความแตกต่างมันไม่เจออ่ะเอางั้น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  งั้นเดาแล้วกันนะ B เอา <laughs> เราไม่ได้เก่งไอ้นี่อย่างเดียวนะเราเก่งดวงด้วย <laughs> แหมเดาอยู่แล้วตอนทำข้อสอบอ่ะ ปึ๊บปึ๊บ โดด เอ้ยเอาโดดมีโดดมีโดดอีกมีโดดอีกเออ ด่านที่ยี่สิบเก้าแล้วครับไป ปึ๊บ ปึ๊บ คิดเร็วเหรอ คิดเร็วได้ข้ามรอบปลาหมึกมีกี่หัวใจฮะ หนึ่งแล้วปะเนี่ย สาม ปลาหมึกไม่รู้ว่าปลาหมึก ปลาหมึกมีสามหัวใจเหรอ ว่าน่ะสัตว์ที่ไหนมีสามหัวใจไม่รู้ครับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะไปไป ไหน เอ่อสามสิบสี่สิบห้าสี่สิบห้าคือข้อ B นะเออ วิ่ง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 งบ ด่านที่สามสิบสามแล้ว เออโดด รวดเร็วรวดเร็ว ไป ไป ไปไม่เอาสักร้อยด่านเลยไหมคลิปเนี้ย <laughs> ผมว่าได้นะมันมันค่อนข้างไวอ่ะนี่ไงค่อนข้างไวโลภโลภ โลภนิดหน่อย เฮ้ยอันแน่ ไม่ได้ไม่ได้เราไปทีละอันดีกว่าครับ ไม่เหลือสองได้เลยอ่ะ เฮ้ยสองได้เลยอ่ะ อุ้ยอะไรเนี่ย level up ตอนนี้เรากลายเป็นแบบว่าฉายายศนักคิดแล้วนะ นักคิดคืออะไรไม่รู้ <laughs> เอาไปต่อไปต่อ ฮึบ แหมมาพอดีมาพอดี มาหมุนหมุนนิดนึงหมุนนิดนึง โดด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 เออเออ อุ้ยจะด่านสี่สิบแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหนมีบททดสอบให้เราอีกไหม บททดสอบอะ เฮ้ยข้อเสนออะไรเนี่ย เก้าสิบเก้าเราบอกโอ้โหเรามีไม่พอดิ มาทำข้อนี้ก่อน เออเรือเหรอเรือโดยสารอ๋อเรือเรือน้ำแข็งที่จมน้ำแข็งอะนะชนภูเขาน้ำแข็งเหรอไททานิกดิโอ้เราเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้ ใช่ไหมถูกต้อง ไปต่อครับต่อฮึบ ฮึบ เออเออ ตามไฟเหรอ ตามไฟตามไฟ ไม่หลอกนะไม่หลอกนะไม่หลอกกันนะโอเค ด่านที่สี่สิบสี่แล้วครับ ฮึบ โอ้ได้เงินด้วยเหรอ เงินเอาไปซื้ออะไรเอ้ยโอ้โหมัวแต่มองเงิน เอาเอา เอาเอา ค่อยๆครับค่อยๆ ใจร้อนมาได้ เห็นนี่ไปไงอ่ะโอ้โห เราโดดลงไป อุ้ย อ๋อขึ้นสีแดงได้ โหเราเป็นอะไรกับสีแดงนะเนี่ยเราค่อนข้างระแวงนะครับสีแดง <laughs> หาไป จะด่านที่ห้าสิบแล้วเนี่ย โอ้โหแบบแบบนี้มันอะแล้วผมคือมัน เล่นแบบว่าชิวๆใช้หัวคิดไปด้วย ฮึบ ฮึบ เออ rank up แล้วไปกลายเป็นยศฉายาผู้สอบถามนะเออ อะไรเนี่ย What is the hottest temperature อุณหภูมิหรอ อุณหภูมิที่ร้อนที่สุด อืม ลาวาเหรอลาวาพระอาทิตย์ดิ โอ้โห อะไรร้อนที่สุดใช่ไหมต้องตอบพระอาทิตย์อยู่แล้วไปต่อไปต่อ โอ้ยโอ้เร็ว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 ครับเร็ว โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ล่วงนั่นไง <laughs> อ้าวล่วงอีกแล้ว สักด่านร้อยเลยแล้วกันเนาะเออ เล่นแบบ ชิวๆไป ไปเอา อะไรวะเนี่ย ต้องโดดสีนี้เหรอสีม่วง สีแดงป่ะต่อไปเออสีแดง แหม ฮึบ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  โอ้ง่ายครับอันนี้ง่ายแล้วก็สปริง สปริงอีกทีนึงอีกรอบ ฮึบถึงไหมถึงยัง เออ นี่ห้ามโดนสีแดงชัวร์นี่ต้องโดดต้องโดด ค่อนข้างระแวง <laughs> ห้าสิบหกแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ยโอ้โห มามาพอดี เออเออ นี่ อีกไกลไหมอ่ะ โอ้โห โอ้ my god อ่ะหนึ่งร้อยด่านแล้วก็พอเนาะหนึ่งร้อยด่านในการทดสอบ ไอ คิว ไปไป ฮึบ เออ บททดสอบต่อไป คำว่า E S T A L U P A เป็นคำอะไรได้บ้างหรอ คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้แล้วเนี่ย ข้อหนึ่งคืออะไรอ่ะแบบ โอ้โหเดาได้ไหมข้อนี้ ไม่รู้จริงๆอ่ะ เอาเป็น พลาสพลาสติกแล้วกันนะข้อ B อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอโอ้ข้อไหนอ่ะ C เหรอ ไม่ใช่โอ้โหเหลือแต่ A กับ D ตุนปักเป็ดแล้วกันนะข้อ D อ๋อ เนี่ยแหละนะครับดวงใช้ไปหมดแล้วมีอยู่สามข้อตอบผิดหมดเลย <laughs> แต่ข้อเมื่อกี้ไม่รู้จริงอ่ะ แต่มันก็ยังให้โอกาสเราผ่านเนาะเอาห้ามโดนสีชมพูโอเคไม่โดนไม่โดนไม่โดนเออ เรียบร้อยถึงแล้ว ต้องโดดนะตอนนี้ต้องโดด ว่าค่อนข้างที่จะช้า ไป เฮ้ยไหลไหลไหลแล้วเอ้ยเอ้ย น้ำแข็งนะเป็นน้ำแข็งเมื่อกี้นะพื้นลื่น โอ้แต่เป็นเพลงในเกมนี้จะติดลิขสิทธิ์ไหมอ่ะหวังว่าจะไม่ติดนะ <laughs> เออเออโอ้หมุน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  ทรงตัวให้อยู่ครับ วาย เอ้ย วิ่ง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 โอ้ สบายสบายมากอันนี้ตามทางตามทาง เฮ้ยเหมือนจะเล็กลงเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆอุ้ยเกือบตก เอ่อต้นไม้นี่น่าจะเป็นมะพร้าวว่ามันเกิดมาแบบเป็นลูกไปเลยอ่ะ เนาะ เออ สวย ไปกันต่อ อุ้ย อือหือ โดดไปครับ โดดไปโดดไปด่านที่เก้าสิบหก ฮึบ ฮึบฮึบ อ่า เออเก้าสิบเจ็ดแล้วตรงนี้ต้องระวังหลุมนะ ได้ได้ได้ระวังระวังไว้ แน่ ผมว่าน่าจะต้องเหลืออีกด่านหนึ่งให้เราได้ ใช้สมองคิดแน่นอนฮึบ ฮึบ โอเค เก้าสิบเก้าแล้วด่าน ฮึบโอเค เฮ้ยหลบหลบหลบอ่าเยอะหรอเยอะน้องหรอเอ้ยนี่ดักเลยนะ <laughs> หนึ่งร้อยแล้วครับอ่ะงั้นเราไปไปอีกสัก อ่ะด่านสุดท้าย เอ่อสามเหลี่ยมนี้มีกี่มุมหรอ ไหนนับเลยแล้วกันนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า เอ๊ะนับไงวะเนี่ย <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามป่ะ พอดีเออ อ่า <laughs> ครบเป้าหมายแล้วครับสำหรับหนึ่งร้อยด่านนี้ถ้าชอบไงก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบ๊ายบาย